เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงโปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะพามาดูร้านค้าประจำเดือนธันวาคม ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ร้านค้าไปที่ร้านค้า Paimon แลกเปลี่ยนด้วย Star Glitter รอบนี้มีบาบาร่ากับเคย่า นะครับบาบาร่านี่สำหรับใครที่ยังไม่ปลด 6 คือ 5 ดาวอยู่ยังไม่ 6 เนี่ย ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ที่จะทำให้ปลด 6 ดาว เพราะว่า บาบาร่าปลด 6 ดาวนี่ ชุบชีวิตนะครับ ชุบชีวิตทันที 1 ตัว ในทีมที่ตายนะ ไม่ได้ชุบตัวเองนะครับ ชุบคนอื่น cooldown 15 นาที อันนี้ก็เคย่าเป็น ตัวละคร เริ่มต้นแจกฟรีสำหรับทุกท่าน สำหรับใครต้องการปลด 1 หรือ 2 นะครับ เดี๋ยวไปดูเคย่าปลด 1 ปลด 2 ดีกว่าว่า ดีแค่ไหน กลุ่มดาวที่ 1 นะครับ เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากธาตุน้ำแข็ง อัตราคริของการโจมตีปกติและชาร์จโจมตีของเคย่าเพิ่มขึ้น 15% ก็คือ ถ้าใครก็ตามมีน้ำแข็งเกาะหัวนะครับ จะเพิ่ม Critical Rate ให้อีก 15% จากการโจมตีปกติและชาร์จ แต่ถ้าเกิดใครปลด 1 จะปลด 2 ก็มาดูNever Ending Performance ก็คือ Skill Ultimate นะ Skill Ultimate เนี่ยของเคย่า ระยะเวลาจะต่อเนื่องอีก 2.5 วินาที ถ้าจะกำจัดศัตรูได้นะครับ แต่ว่าเพิ่มได้มากสุดไม่เกิน 15 วินาทีนะ อันนี้ก็เพิ่ม skill นะครับ อันนี้ก็ดาวที่ 4 ก็คือเมื่อเคย่าใกล้ตาย จะสร้างโล่ดูดซับความเสียหายที่ 30% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ แล้วก็โล่นี้ ดูดเป็นโล่ที่ป้องกันน้ำแข็งได้ดีมากๆนะครับ ป้องกันได้ 250% อันนี้ก็เพิ่ม level skill นะครับ อันนี้ก็Ultimate จะสร้างใบมีดน้ำแข็งเพิ่มขึ้นอีก ก็จัดว่าเป็นตัวละครที่ดีดีมากนะครับ ต่อไป นะครับ ต่อไป มาดูอาวุธเซต Royal นะครับ Royal Long Sword Great Sword Spear นะครับ หนังสือธนู เหมือนกันหมด ออฟรองจะเป็นพลังโจมตี ออฟหลักจะเป็นพลังโจมตีพื้นฐาน เป็นธนูออฟพลังโจมตี ด้านล่างนะครับ เป็น skill ของความสามารถความสามารถของเซตนี้เป็น focus focus คือเมื่อโจมตีก่อให้เกิดความเสียหาย อัตรา crit จะเพิ่มขึ้น 8% stack ได้ 5 ครั้ง อันนี้ก็คือเมื่อคุณ อันนี้ผมอ่านนะ ผมอ่านเอาแล้วก็วิเคราะห์ก็คือ ถ้าเราโจมตีเนี่ย มันจะทำให้ค่า critical เพิ่มขึ้น 8% ทุกๆ ครั้งที่เราโจมตี สูงสุด stack 5 ครั้งนะครับ ก็จะได้ค่า critical rate อยู่ที่ 40 แล้วก็พอตีติด critical โป้งนะครับ ก็จะล้างจำนวน critical ทั้งหมดออกไป ก็คือเหมือนกับแบบชาร์จ rate critical ขึ้นเรื่อยๆ ชาร์จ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 พอ critical โป้งก็ stack ก็หายนะครับ ตรงนี้ถ้ามองเผินๆก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองลึกๆว่าเขาพูดว่าเมื่อการโจมตีก่อให้เกิดความเสียหาย เขาคิดทุกอย่างหรือเปล่าอะไรที่ผมคิดนะ คือคิดทุกอย่างหรือเปล่า แบบว่าถ้าเราตีเร็วมากๆถ้าเราตีเร็วมากๆเนี่ย มันจะนับเป็นฮิตหรือเปล่า ถ้าเกิดเราโจมตีทีเดียวโดน 3 ตัว จะนับเป็น 3 ฮิตไหม8 3 24 ได้ทีละ 24 critical อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะติดบ่อยอยู่นะ หรือว่าการโจมตีบางการโจมตีที่โจมตีไป 1 ครั้งแล้วมันเป็น 3 hit 4 hit อย่างเงี้ย มันจะอัตรา crit จะ stack เพิ่มตามฮิตที่มันอยู่ในรูปแบบการโจมตีของเราหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็น่าสนใจ แต่ว่าถ้าเกิดคิดแค่ฮิตหลักทีเดียวทีละหนึ่งก็ไม่น่าสนเท่าไหร่ หรือจะเป็นหอกหอกก็คือความเร็วในการโจมตีของหอกมันมากอยู่แล้วนะครับ แทงเนี่ยแป๊บเดียว 4 ฮิตนี่แป๊บเดียวนะครับชึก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 ก็อาจจะดีก็ได้นะครับ ติดคีแต่ก็กลัวจะไปติดคีเอาตอน hit ที่มัน damage ต่ำๆนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็คือยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ก็แค่พอใช้ได้ ต่อไปแลกเปลี่ยนด้วย Stardust อันนี้จะเหมือนเดิมตลอดนะครับ พอเปลี่ยนปุ๊บแน่นอนอย่าพลาดที่จะแลก Intertwined Fate ให้หมดเขาเลย อย่าพลาดที่จะแลก Acute Fate ให้หมดเขา แล้วก็ Mystic Enchantment Ore กับ Mora แบบถูกสุดนะครับ แลกให้หมดเลย เดือนหนึ่งซื้อได้ทีหนึ่งเราต้องไม่พลาด ส่วนพวกนี้ก็ไม่ซื้อเหมือนเดิมนะครับ ก็ซื้อแค่นี้ถ้างั้นก็ประมาณนี้แหละครับ ร้านค้าประจำเดือนธันวาคม ก็ตัวละครเป็นบาบาร่ากับเคย่าเสียใจที่ไม่ใช่ตัวที่เล็งไว้ แต่ว่าไม่เป็นไร รอได้ งั้นก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง